สวัสดีครับ อุ้มเขยภูเก็ตนะครับ วันนี้ทำงานนะครับเพิ่งเลิกงานเดี๋ยว คลิปนี้จะพาเข้าตลาดเข้าในเมืองอีกนะครับผม พาน้องๆฟิลิปปินส์เข้าตลาดอีกรอบนะครับผมไปหาซื้อของกินหลังเลิกงานนะครับ
Ngayon pa lang, parang ang hirap naman dito eh. Hindi pa nag-uwalis ng tao na. Hindi, sila.
ค่ะ Go, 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 let's go. นี่นะครับ ฮะ ค่ะ 괜찮아. 여기 멀어, 멀어. 똑같아? นี่นะครับ เขตนิคมนะครับผม ฟิลิปปินส์ทั้งหมดนะครับ 안 멀어? 똑같아? Map เยอะ map 안 멀어. นี่นะครับ ช่วงนี้ งานในเกาหลีเขตนิคมแถวนี้ก็งานเยอะกันเกือบทุกโรงงานนะครับผม โรงงานของเถ้าแก่ผมก็งานเยอะนะครับช่วงนี้ บรรยากาศภายในนิคมอุตสาหกรรม เขตอินชอนนะครับ มาแท็กนี้ก็ดีหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้เมืองใกล้ตลาดเนาะนะครับ ไม่เหมือนแท็กที่แล้วนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องความแตกต่างการใช้ชีวิต ของคนที่อาศัยอยู่ใกล้เมืองหรือว่าอยู่ในเมืองกับคนที่อยู่แถวเขตบ้านนอกนะครับ เขตชนบทนะครับ รอบนี้ผมถือว่าสะดวกสบายนะครับในการเข้าเมืองเข้าตลาดนะครับ ก็แค่ ปั่นจักรยานอย่างนี้แหละนะครับ ปั่นจักรยานเข้าตลาด บ้านนอกนะครับ อยู่บ้านนอกอยู่ชนบท เวลา วันศุกร์หรือว่าสุดสัปดาห์ทีหนึ่งเนี่ยก็ชวนเพื่อนเข้าตลาดมาหาซื้อกับข้าวนะครับ เข้าร้านไทยเข้า มาร์ทเอเชียนะครับจะมีร้านเอเชียขายของอยู่เจ้าของเป็นคนเวียดนามหรือว่าเป็นชาติไหนก็ว่ากันไปนะครับเขาก็จะมีของเอเชียขายนะครับ มีของทุกชาตินะครับชาติเอเชียเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานเกาหลีหลายประเทศนะครับ จะมีมาร์ทเอเชียที่ว่าขาย เครื่องปรุงของชาวต่างชาตินะครับเยอะอยู่แต่ว่ารอบนี้ผมก็สะดวกสบายนะครับ ไม่เหมือนแท็กที่แล้วเนาะผมก็อยู่บ้านนอกนะ อยู่บ้านนอก จะเข้าเมืองทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ต้องขึ้นแท็กซี่หรือไม่ก็รถเมล์นะครับ ค่าเดินทางไปกลับรอบหนึ่งก็ประมาณสักเกือบ10,000 วอนนะครับเมื่อก่อนนะเที่ยวหนึ่งก็ 3,000 กว่า 3,000 4,000 แล้วแต่แท็กซี่นะครับแล้วแต่แท็กซี่เขากดมิเตอร์นะครับแท็กซี่เกาหลีนะครับ เมื่อก่อนก็ค่าแท็กซี่ค่าเดินทางค่ารถเมล์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ 7-8 ปีแล้วแหละนะครับ มารอบนี้ก็ได้อยู่ในเมืองนะครับ ก็ติดเมืองนั่นแหละนะครับเขตโรงงานก็ปั่นจักรยานเข้าเมืองสะดวกสบายนะเรื่องของหาซื้อกับข้าวอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ต้องตุนกับข้าวนะเข้าเมืองก็ไม่ต้องตุนนะครับหาซื้อเนื้อซื้อผักสดๆนะครับ อยากจะทำกินช่วงไหนก็ปั่นจักรยานออกมาแต่ว่าทุกวันนี้คนที่เขาอยู่แถวบ้านนอกหรือว่าชนบทเขาก็ไม่ได้ลำบากแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเพจร้านไทยนะครับเพจร้านไทยเยอะแยะเลยในเกาหลีเขาจะโพสต์ขายของออนไลน์นะครับไม่ต้องเข้าเมืองใครที่อยู่ไกลๆเข้าเมืองลำบากอะไรพวกนี้นะครับอยู่บนเขาหรือว่าอยู่แถวบ้านนอกนะครับก็มีบริการส่งนะครับมีส่งพัสดุนั่นแหละนะครับไม่ต้องเดินทางเข้าเมืองให้ยุ่งยากนะครับถือว่าสะดวกสบายพอสมควรนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเพจพวกร้านไทยร้านอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับเวลาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยก็จะ ออกมานั่งแท็กซี่หรือว่ารถเมล์เข้าตลาดอย่างเงี้ยก็จะมาซื้อแบบพวกเนื้อหรือว่าผักเนี่ยเป็นหลายกิโลนะครับไปตุนไว้นะครับไปแช่ฟิตไว้นะครับเมื่อก่อนนะที่ผมอยู่บ้านนอกก็ ออกมากับเพื่อนซื้อไปหิ้วไปแบกสะพายกันนะครับหลังหักหลังแอนกันไปแต่ว่ารอบนี้สบายอยู่นะครับ แล้วช่วง ถ้าอยู่แถวบ้านนอกเมื่อก่อนที่ผมอยู่เนาะ เวลา เข้าเมืองมาทีนึงนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนี่ยลำบากโคตรลำบากเลยนะขากลับนะครับขาไปหรือขากลับรถแท็กซี่หรือว่ารถเมล์เนี่ยไม่ค่อยพอนะครับ โดยเฉพาะแท็กซี่เนี่ยไม่พอนะครับแล้วก็แท็กซี่เล่นตัวด้วยนะครับ ก็จะมายืนรออยู่ ตามข้างทางเนี้ยนะครับรอรถแท็กซี่นะครับก็จะมี จุดจอดรถแท็กซี่อยู่นะครับ เราช่วงหน้าหนาวเนี่ยโหยืนรอรถข้างนอกนี่โคตรลำบากนะครับรถก็ไม่ค่อยวิ่งควักมือเรียกก็ไม่ค่อยจะอยากจอดเท่าไหร่นะถ้าเห็นหลายคนมันก็ไม่อยากรับนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เข้าเมืองสะดวกสบายนะครับหาอยู่หากินของเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตุนของไม่ต้องหิ้วของหนักนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละนะครับก็เอามาให้ดูกัน พอได้ทำลงคลิปนะครับผม ตลาดก็อยู่ใกล้เนาะอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ มีมือกล้องถ่ายให้อยู่ <laughs> ใจน้องที่ว่า เขาเข้ามาใหม่แหละถือกล้องให้นะครับแถวนี้จะมีทั้งร้านอาหารนะร้านอาหารนะครับทั้งขายของอาหารสำเร็จรูปนะครับพวกขาหมูหรือว่าไก่ทอดอะไรพวกนี้นะครับเยอะอยู่แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่ทำงาน วันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะกินเฉพาะทำกินเองเฉพาะช่วงเย็นนะครับแต่ว่า สั่งข้าวก็ได้โรงงานที่ผมทำอยู่เท่าแก่ให้สั่งข้าวได้แต่ว่าร้านที่สั่งข้าวมันมีเมนูไม่กี่อย่างครับสั่งเมนูก็ห้ามเกิน 8,000 วอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีซ้ำๆแค่ข้าวผัดแล้วเป็นข้าวผัดแล้วก็เป็นพวกอะไร จำปงหรือว่ายุคแคจังอะไรพวกเนี้ยนะครับซ้ำๆเบื่อนะครับ ก็เลยต้อง มาหากินเองกันอย่างนี้แหละนะครับก็ไม่ได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้ลำบากอะไรมากมายเพราะว่านานๆทีเราจะได้ทำกับข้าวกินเองนะครับทำของที่เราชอบกินอยากกินนั่นแหละนะครับก็ไปหาซื้อมาทำมากินในตลาดตรงนี้มันก็จะมี ร้านไทยอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ซอยสุดซอยตลาดที่ผมกำลังเดินไปอยู่เนี่ยนะครับ จะมีร้านไทยอยู่ นานๆที่ผมจะเข้าไปซื้อของร้านไทยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนั่นแหละผมทำคนเดียวไม่ค่อยได้ทำนะครับกินง่ายๆนะครับผมนานๆเข้าร้านไทยทีหนึ่งนะครับ ผมเคยซื้ออย่างเช่นผมจะกินผัดกะเพราเงี้ยผมก็ เข้าไปซื้อกะเพราร้านไทยนะครับแล้วก็มาซื้อเนื้อมาซื้อหมูในตลาดเนี้ยนะครับเพราะว่าถ้าซื้อของร้านไทยมาไว้หลายอย่างผักนู่นผักนี่มาไว้นะครับผมไม่ได้ทำแล้วก็เคยซื้อมานะครับว่าจะทำนู่นกินทำนี่กินสุดท้ายก็ผักที่ซื้อมาก็ทิ้งนะครับเน่าดำเฉาไปหมดนะครับไม่ได้ ทำวิธีการถนอมไว้อะไรไว้นะครับเนี่ยร้านไทยตรงนี้เป็นร้านเล็กๆนะครับเขตไหนที่ว่าไม่ค่อยมีคนไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยร้านก็จะไม่ค่อยใหญ่มากของก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ร้านนี้ก็โอเคอยู่นะครับเจ้าของร้านเขาใจดีนะครับเขาก็คอยมีบริการช่วยคนไทยเป็นล่ามเป็นคุยธุระเรื่องของเถ้าแก่โรงงานให้นะครับร้านไทยส่วนใหญ่เขาจะใจดีนะครับไม่ใช่ว่าเขาขายของหาเงินอย่างเดียวนะครับเขาก็เป็นธุระให้คนไทยนะครับช่วยคนไทยที่ว่า ตกทุกข์ได้ยากนะครับร้านไทยเขาใจดีอยู่นะครับ ผมก็พาเพื่อนเข้ามาซื้อของนะครับเพื่อนชาวต่างชาติชาวฟิลิปปินส์มาหาซื้อของนี้แหละนะครับ มาหาเลือกซื้อน้ำปลาร้า เขาก็กินน้ำปลาร้าเหมือนเราเหมือนกันนะ ผมเพราะว่าผมซื้อไปก็บอกให้เขากินด้วยใช้ด้วยกันนั่นแหละนะครับ ใช้ด้วยกัน เขาจะเอาเนี่ย เพื่อนผมนะครับ เขาจะเอามะเขือเทศหั่น เอามะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ คลุกน้ำปลาร้าของเนี่ยผมซื้อน้ำปลาร้าพี่ไม้ไปนะครับ <laughs> เขาจะเอามะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็คลุกน้ำปลาร้าแค่นั้นเขากินได้แล้วนะครับแต่ว่า เขายังไม่เคยกินส้มตำนะครับ <laughs> เขาอยากกินอยู่แต่ว่าผมยังไม่มีเวลาทำให้กินนะครับ นี่ก็ซื้อถั่วไปทำส้มตำนั่นแหละนะครับก็จะลองชวนเขากินแต่ว่าเขาไม่กินเผ็ดนั่นแหละเรื่องของเรื่องเพราะว่าถ้าทำส้มตำของไทยเราใช่ไหมถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะครับผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงให้กินนะครับเพราะว่าผมก็ถ้าทำส้มตำผมก็ทำเผ็ดอยู่นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมการใช้ชีวิตหลังเลิกงานเนาะหลังเลิกงานของแรงงานที่ว่าไปทำงานอยู่ ต่างแดนต่างประเทศทุกประเทศก็ใช้ชีวิตทำนองคล้ายๆกันอย่างนี้แหละนะครับ เข้าตลาดหาซื้อของอยู่ของกินนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะนะครับมีร้านไทย ใครอยู่ใกล้ร้านไทยใครอยู่ไกลร้านไทยแต่ว่าทุกวันนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละนะครับทุกวันนี้อยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนก็ไม่ได้ลำบากแล้วนะครับ อย่างที่ผมอยู่ใกล้ๆเนี่ยร้านไทยเขาบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้นะ <laughs> ให้ไปส่งสั่งไปส่งได้นะครับสั่งของไปส่งได้ผมก็ยังไงผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อของมาทำกินแล้วก็ซื้อของไม่เยอะนะครับก็ถ้าให้เขาไปเอาไปส่งอะไรอย่างนี้มันก็เกรงใจเขานะครับถ้าจะซื้อของถ้าให้เขาไปส่งแต่ละทีมันก็ซื้อ สั่งจำนวนเยอะหน่อยนะครับถึงจะไม่น่าเกลียดเนาะนะครับถ้ามาเองนี้ซื้ออย่าง2อย่างอย่างที่เราแค่พอกินน่ะมันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับก็มาอุดหนุนกันไปนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ไม่มีอะไรมากมายฝากติดตามในคลิปต่อๆไปของอุ้มเขยภูเก็ตด้วยนะครับสำหรับ น้องๆเพื่อนๆคนไหนที่เลื่อนมาเจอคลิปของอุ้มเขยภูเก็ตก็ขอความเมตตากรุณานะครับช่วยกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมฝากไว้คลิปหน้าด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ